เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์
20 มกราคม 2566 ที่วัดพลวง พระครูประดิษฐ์ศาสนาการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพระพุทธบาทพลวง นำพุทธศาสนิกชน นักแสวงบุญ ร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิต ขอพรหน้ารูปเหมือนบูรพาจารย์ และกล่าวคำสักการะบูรพาจารย์ ให้จัดงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีปีนี้ เป็นไปด้วยความราบรื่น หลังจากนั้นที่บริเวณสันเขื่อนพลวง นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ประชาชน นักแสวงบุญ ร่วมพิธีบวงสรวงปิดป่าเปิดเขา โดยพระครูประดิษฐ์ศาสนาการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพระพุทธบาทพลวง เป็นประธานสวดคาถาปิดป่าเปิดเขาตามความเชื่อ ให้จัดงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง เป็นไปด้วยความราบรื่น นักแสวงบุญนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นบนยอดเขาปลอดภัย โดยปีนี้งานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏพระบาทพลวง ประจำปี 2566 เปิดให้ประชาชนนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏได้ระหว่างวันที่ 22 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 22 มีนาคม 2566 ซึ่งเป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นปีละครั้ง ภายในระยะเวลา 2 เดือน และปีนี้ผู้ประสงค์ที่จะเดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท สามารถ walk in ได้ตามสะดวก ไม่ต้องจองคิวล่วงหน้า และไม่ต้องแสดงเอกสารผลตรวจ ATK แต่อย่างใด โดยคิวรถมีรถพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง หรือหากเดินทางมาเป็นหมู่คณะ ต้องการรถบริการล่วงหน้า ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์งานนมัสการรอยพระพุทธบาท หมายเลขโทรศัพท์ 083-034-8835 ด้านสถานที่และถนนขึ้นเขาให้มีความสะดวกมากขึ้น มีการขยายเส้นทางให้กว้างขวางมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยในการเดินรถสวนทางกันในระยะทาง 7 กิโลเมตร ส่วนทางเดินเท้าระยะทาง 1 กิโลเมตร จากลานพระสวลีมีการปรับภูมิทัศน์ ปรับปรุงขั้นบันไดให้กว้างและสะดวกเพิ่มขึ้น แต่ไม่ส่งผลต่อธรรมชาติที่สมบูรณ์ นอกจากนี้เส้นทางเดินชมธรรมชาติขึ้นเขายังจัดจุดพักผ่อนไว้หลายจุด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักแสวงบุญทุกช่วงวัย ได้เดินขึ้นไปกราบไหว้และแวะพักเหนื่อย จนถึงบริเวณลานหินลูกบาศก์และรอยพระพุทธบาทอย่างปลอดภัย
ขึ้นเหนือเสียน ใดๆที่